ห้าตัวพุ่นอ่ะ
ไปแก้ลำเราไปน้ำเลย
กำไร 500 ตัว 500ว่าหลาย
ห้าตัวก็ไล่ตัวละ500ก็2,500แล้วเนาะ
2,500
โอ้หาเงินง่ายเนาะ
มันก็หลายตัว
หาหลาย
เพราะเงินซื้อนมมันบัวขาวกิน
ขายหลายเอาใส่หลายตัวเอา
หลายตัวเอา
มื้อนี้หา
มันนี่ เขาซื้อดีกว่าเก่าอยู่เลย
เป็นยังไงมื้อนี้เป็นไงราคามันใครกว่าเก่าบ่ราคาเด้ราคา
ใครก็เก่าหน่อยนึง ราคาก็คือเก่าละค่ายๆแน่
โอ้แต่ว่ามันหันขายง่าย
ง่ายกว่าเก่า
ขายง่ายกว่าเก่าเพิ่นว่ามื้อนี้คนมาซื้อหลายบ่
ก็ซื้อหลายกว่าเก่า
นายห่างมาซื้อหลายเนาะ
เวียดนามก็มา
โอ้เวียดนามก็มาบ่ตลาดนี่
เวียดนามก็ไม่รู้เรื่องในเวียดนามคนไหนเขาภาษาไม่รู้เรื่อง
บ่
เงินเพียงยังได้บ่ขายให้เวียดนาม
โอ้ ได้เงินยาก
เงินยากมันเที่ยง
โอ้มันเที่ยง
มากินข้าวลูกน้องกินจะบ่ข้าวนะ
โอ้เพิ่นว่าเวียดนามก็มาว่าซั่น
มียาก
รถเวียดกำลังมาพี่น้องกำลังแล่นเข้ามาไปที่เขาซอยใด นี่พี่น้อง เวียดนาม มาแล้วพี่น้อง10 ล้อมายัดเอางัวพี่น้อง
มีพวก
10 ล้อ เมื่อนี้บ่ได้เอาลูกมาเอาแต่แม่มีแต่แม่มา เพราะว่าตลาดนี้ตลาดบ่ใหญ่พี่น้อง เพิ่นมารับซื้ออยู่ตลาดอัน หลักเจ็ดพี่น้อง หลักเจ็ด มื้อนี้งัวบ่หลายก็เอาแต่แม่มาลูกบ่ได้เอามา ยัดถึงงัวทั้งควาย เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเพิ่นได้หลายปานใดมื้อนี้ ส่งออกเวียดนามพี่น้อง10 ล้อพี่น้อง มารับซื้อทุกตลาดในเขต พังโคนสว่างว่านอน อากาศ นี่พี่น้องว่าต้องใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ มันจุได้ เกือบ50 ตัวนี่นี่
วาย
เนาะ
วายมันอัดไป
ยาว เดี๋ยวเบิ่งมันสิเต็มบ่มื้อนี้
พ่วงละ
กำลังเลี้ยงมา เวียดนามเพิ่นมารับซื้ออยู่ทางอัน ตลาดหลักเจ็ดพี่น้อง ซื้อทั้งวัวทั้งควายนั่นล่ะ แต่ว่าเน้นอ้วนๆอ้วนๆอ้วนๆพี่น้องอ้วนๆงัวเนื้อพี่น้องงัวเนื้อ งัวเนื้อ เพิ่นมารับซื้ออยู่ทั้งพี่ตลาดหลักเจ็ด มื้อนี้วันพฤหัสพี่น้อง ได้หลายตัวอยู่พี่น้อง แต่ข้างในควายเพิ่นยัดควายไป แต่ว่าเอางัวไว้ข้างนอกแต่ว่ามื้อนี้ตลาดบ่ใหญ่ บ่ได้เอารถพ่วงมาพี่น้องยังสิเบิดบ่ละหลายปานนี้ เบิดบ่ ให้ลองมันก็พี่น้อง อ้วนๆเด้อพี่น้อง อ้วนๆ นี่ก็30,000กับ40,000พุ่นเด้ ราคามันซื้อ นี่ก็20 ปลาย นี่พี่น้อง กำลังลำเลียงขึ้น อ้วนๆพี่น้องอ้วนๆเล่นอ้วนๆ เพราะว่างัวเนื้อมันต้องอ้วนๆเพิ่นไปเพิ่นบ่ได้ขุนเด้ ส่งต่อเลยพี่น้องส่งต่อไปเลยเวียดประเทศจีน ส่งยาวไปเลย รับบ่อันหันอ้วนพี่น้องซื้อตลอดมาซื้ออยู่ตลอดมาซื้อในตลาดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดมีอัน งัวมีควายแล้วเอาเขามาขายในตลาดเลยพี่น้อง ซ้ำนี่เท่าไหร่เพิ่นซื้อเท่าไหร่ซ้ำนี่
บ่จักนะครับ
บ่ตัวของเฮานี่เด้ตัวเฮานี่เด้
30,000 กว่าเนี่ย 31
โอ้ 31,000 อันนี้สิราคาเดียวกันเนาะ หรือตัวนี้ใหญ่กว่าอยู่
ตัวนี้
บ่ งัวแม่พี่น้อง แม่ก็อ้วนๆ แม่มัน รอขึ้นรถอยู่ ต้องการอ้วนๆ เด้อพี่น้องเด้อ ต้องให้อ้วนๆ เด้อ น้อยๆ ตัวน้อยมันก็เอาให้อ้วนพี่น้อง ใส่นี่ก็เอา ขอให้อ้วน อ้วนๆ เลย เวียดนามรับบ่อั้นพี่น้อง บางคนว่าเพิ่นสิมาซื้อดำเที่ยวสองเที่ยวเพิ่นก็เซาซื้อ เพิ่นก็สิหนี บ่แม่นพี่น้อง แต่ว่าค่ายนี่เพิ่นซื้อตลอด ตามที่ผมนำถ่ายเพิ่นอยู่นี่ ก็เห็นตลอดแหม เพราะว่าคนที่เพิ่นมาอยู่นำก็ลึงกันอยู่ เพิ่นมาอยู่บ้านแถวบ้านนาเมืองแหละพี่น้อง คันผู้ใดอยากขายก็ ถ้าบ่ตรงกับมื้อตลาดก็มาขายอยู่บ้านนาเมือง แก่มาโลดพี่น้อง เพิ่นมีผู้รับซื้ออยู่หั่น แต่ว่าก็เป็นราคาตลาดพี่น้อง ราคาก็ได้ เพิ่นส่งออกมื้อละพ่วง เพิ่นว่าเพิ่นไปข้ามอยู่นครพนมเด้พี่น้อง ข้ามอยู่แถวนครพนม มันสิมีบริษัทเขาเจ้าส่งอยู่หั่นพี่น้อง นี่ก็มื้อนี้ก็ได้หลาย คิดเบิดบ่นั่นล่ะ มารับซื้อทุกนัด สำหรับอันอำเภอสว่างก็เป็นวันอังคารกับวันเสาร์พี่น้อง เพิ่นมาซื้อ ถ้าอยู่ทางอันอำเภอพันนาหลัก 7 กับวันพฤหัส ทางพังโคนก็เป็นวันศุกร์ ทางอากาศก็เป็นวันจันทร์ ทางวานอนก็สิเป็นวันพุธพี่น้อง วันพุธ เพิ่นเปียดองค์ เพิ่นไปซื้อ รับซื้อตลอด ก็ยังบ่พอง่ายดอกพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นซื้อของบริษัทซื้อ เพิ่นก็ส่งออกตลอด กำลังลำเลียงขึ้นอยู่พี่น้อง รถนี่มันสิยัดได้ประมาณเกือบ 50 พุ่นเด้ ฮอดบ่ ผู้เคยยัด แต่ว่างัวก็หลายตัวเด้อ เมื่อกี้เขาเจ้าจูงมา งัวเล่ งัวบราห์มัน งัวอันนี้เพิ่นเอาเบิดแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ กำลังลำเลียงมาอยู่
โอ้ย เดี๋ยวเขาตายย้อนหี ตายย้อนหีเนี่ย เขาว่าตายย้อนหี เพราะว่าหีพาไป ไปเลย โอ้ย
แน่นพอบ่พี่น้อง มันสิเบิดอยู่ดอก เพราะว่ามันยังเหลือถ่ายยังว่างอยู่ แถวละสี่ แถวละสี่ตัว ว่าสิไปเซิงอยู่เวียด บ่ได้เซิงจะได้เนาะ <laughs> ถืกมีดเขาก่อนเนาะ โอ้ย พี่น้องพุ่นนะ ฟ้าวดมเด้อเพิ่นว่า หาสิดมแล้ว ดมไปนำรถนี่ล่ะเพิ่นว่า เอาไปลงฮอดเวียดแล้วเห็นมีดเขาเด้อบัดนี้ นี่ฝั่งนี้ก็มีพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้งัวเถิกหลาย งัวเถิกหลายพี่น้อง ขึ้นขึ้น เอาตัวใหญ่คัดท้ายคัดท้าย เอาตัว <laughs> เอาตัวน้อยไว้ท้ายป่ะ นี่ก็ยัดแล้วพี่น้องว่าปลากระป๋องแล้วไป มือละพ่วงมือละพ่วง ออกมือละพ่วง แต่ว่ามือนี้มันตลาดว่าใหญ่ก็เลยเอามาเอาแต่แม่มายัด แต่ว่าคิดว่าสิเบิดอยู่ พี่น้องคิดว่าเบิดอยู่ ไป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 ขึ้นไป อันนี้ก็เศร้าไป ราคา ไปขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นง่ายๆแล้วว่ามันยังอันกันไม่หลายๆว่าซั่น ไปอยู่เลยนี่ก็ไปเที่ยวเวียดพุ่น ไปไปขึ้นขึ้น ไป แต่ว่าน้อยอยู่แต่ว่าหันแน่นพี่น้องตัวนี้เนื้อหลาย อ้วนๆนี่ละเลี้ยงงัวให้อ้วนๆจังซี่พี่น้องจ้อยๆมันบ่ซื้อให้ได้จ้อย เลี้ยงอ้วนๆมันก็ได้ราคาดีพี่น้อง ขายง่ายพร้อม ขายง่ายราคาดีละอ้วนอันจ้อยแล้ว บ่เป็นราคาดิ เบิดเลยพี่น้องบ่เต็ม ว่ามันยาวๆว่ามันสิเต็มบ่เต็มพี่น้อง ตัวสุดท้ายแล้วไปขึ้น เบิดแล้วพี่น้อง บ่เต็มหันรถ มันมีอีกก็สิเอาอีกอยู่พี่น้องว่าบ่มีเบิดล่ะ